ภารกิจสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ในห้วงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วย นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ มีภารกิจดังนี้ วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ มอบหมายให้นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา และประชุมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอกมลาไสย วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าบุคลากรในสังกัดร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา เก้านาฬิกา นายสรรเพชรศิริเกต ครูชำนาญการพิเศษจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้และหญ้าแฝก เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ บริเวณหนองแล้ง บ้านด่านแต้ อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที บุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสิริวิภาเสนานันท์ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ วิเคราะห์ สรุปผลการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมเดอะคอนวีเนียน อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น การดำเนินงานในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายวิเชียรโชติ โสอุบล ผู้อำนวยการสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นประธานวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภัทรปกรณ์ เพชรวิชิต และนายวีรพล แจ่มใส นักเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการตรวจเยี่ยม คณะผู้ประเมินภายนอก ผ่านทางระบบวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ของกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ณ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง วันที่ แปด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยบุคลากรผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ ณ ห้องประชุมสองวัยสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสันเพชรศิริเกต ครูชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ สถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย ให้กับนักศึกษากศนอำเภอยางตลาด ในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย สำหรับนักศึกษากศน ณ ห้องประชุมกศนอำเภอยางตลาด โดยมีบุคลากรและนักศึกษากศนเข้าร่วมจำนวน สองร้อย คน วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วย บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาภูมิทัศน์ทำความสะอาดศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เนื่องในวันสำคัญของชาติ วันอนันทมหิดล โดยมีนายทรงพลใจกลิ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี ณ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์มอบหมายให้นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย กิจกรรมเผยแพร่ความรู้แก่ประชาชน เพื่อสร้างพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจัดโดยสำนักงานกกตประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายสุภสิทธิ์กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดณห้องทศพรโรงแรมริมปาวอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวนวพรอุตรินทร์นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ และนายภัทรปกรณ์เพชรวิชิต นักเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับมอบหมายให้ลงพื้นที่นิเทศติดตามการดำเนินงาน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ภาคประชาชนของกศนอำเภอสามชัย ณ กศนอำเภอสามชัย วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์รับการสอบทานการปฏิบัติงานด้านบัญชี และการประเมินผลระบบควบคุมภายในหน่วยงานของรัฐ สอบทานโดยนางสาวจิรวรรณบุตรศาสตร์ ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ดำเนินการจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาระบบคลังข้อสอบ เพื่อจัดทำเครื่องมือวัดผลประเมินผล รายวิชาบังคับ เลือกบังคับ เลือกเสรี และแบบทดสอบซ่อม ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการ ณ หอประชุมบุรพา สำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่ เจ็ด ทับ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาข้อราชการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคล โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมผาเสวย ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วย นางสาวพจนีศรีสุภักดิ์ นักวิชาการตรวจสอบภายใน และนางวราพรศรีบุรัม นักวิชาการการเงินและบัญชี ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วม รับคำปรึกษา เรื่องแนวทางการประเมินผล การควบคุมภายใน ตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลัง ว่าด้วยมาตรฐาน และหลักเกณฑ์ปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าที่ร้อยตรีจักรพงษ์ภูโปร่ง นักวิชาการศึกษา ได้รับมอบหมายให้ร่วมเป็นเกียรติ และนำรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับกศน.อำเภอนาคู นำกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้าร่วมโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว และจังหวัดกาฬสินธุ์ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนา กรปกลางอุปถัมภ์ อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ รวมเป็นคณะกรรมการประเมินคัดเลือกกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม และกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ระดับกลุ่มสำนักงานกศนจังหวัดร้อยแก่นสาร โดยมีนายถาวรปรีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานคณะกรรมการ ณ ห้องประชุมกลปพฤกษ์ สำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ มอบหมายให้นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วย นางวรรณภาศรีกัมพี ผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ นำนักศึกษาและบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมบุรพา สำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวีรพลแจ่มใส นักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาศักยภาพนักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานกศน หลักสูตร RESTful เอ พี ไอ with พี เอช พี and MySQL รุ่นที่หนึ่ง โดยมีนายธนภัทรขุนเทพ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการผลิตสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการ ณ โรงแรมเดอะพาราโซ กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะนิเทศ ลงพื้นที่นิเทศติดตามการดำเนินงาน ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน รวมถึงกิจกรรมการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย และโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนภาคประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ของกศน.อำเภอฆ้องชัย กศน.อำเภอดอนจาน กศน.อำเภอกุฉินารายณ์ กศน.อำเภอกมลาไสย และกศน.อำเภอสหัสขันธ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับมอบหมายเข้าร่วมการประชุมวางแผนกำหนดรูปแบบการจัดงานวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมแพรวา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง โดยมีนายสุริยะใจวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งเป็นประธานวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอรทัยชนะการ นักวิชาการศึกษา ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการประชุมกำกับติดตามของคณะอนุกรรมการ การกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมราชสีห์ ที่ทำการปกครองจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรที่ปรึกษา โครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลง สำนักงานกศน.รุ่นที่หนึ่ง ร่วมประชุมให้คำปรึกษา แนะนำ การจัดทำรายงานการพัฒนาโครงการ เชิงนวัตกรรม และประชุมติดตาม ประเมินผลการจัดทำรายงานการพัฒนาโครงการ เชิงนวัตกรรม ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องปฏิบัติงานผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีอ่านสารและคำประกาศเจตนารมณ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีจักรพงษ์ภูโปร่ง นักวิชาการศึกษา พร้อมด้วยนายมงคลคานเสถียร พนักงานขับรถห้องสมุดเคลื่อนที่ ออกให้บริการรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่แห่งการเรียนรู้ ณ โรงเรียนปาเขาวิทยาคาร อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมงานเดินวิ่งการกุศล ศึกษากาฬสินธุ์ชวนวิ่งเพื่อน้อง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประชุมนำเสนอผลงานการดำเนินงานการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมตามเกณฑ์ประเมิน เก้า ตัวชี้วัด เพื่อประเมินชุมชน องค์กร และอำเภอคุณธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมฟ้าแดดสงยาง ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ราย นางเทพีภูขมา ผู้อำนวยการกศนอำเภอหนองกรุงศรี ณ กศนอำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภัทรปกรณ์เพชรวิชิต นักเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับมอบหมายให้ร่วมเป็นวิทยากรในโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสื่อและนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับครูกศน ของกศนอำเภอสาสขันธ์ทั้งนี้ นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมพบปะและให้กำลังใจผู้ร่วมประชุม ณ กศนอำเภอสาสขันธ์วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการประชุมติดตามผลการดำเนินงาน ข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา ที่ปฏิบัติงานในสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์มอบหมายให้ นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการประชุมสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ขอจบรายงานภารกิจประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณค่ะ